อันนี้จะเป็นกระตูปที่ในผ่านเขามาักมาเลาะยิ่งแถวนี้เนาะเราข้าจะแปงไวบ้บน,นี้ เตามหาไส้ติ่นตมนนะนมันขึ้นทางใดทหการทกสบายดีสบายดีพี่น้องป้องปายเบิด สูสุๆขคขนได้ยินดีนะครับทุกคนเข้าสู่สองบาแห้งบ้านปลาเป็ดปลา,านะึวยเข้าเนาะนี่กับสิพาทุกคนเข้าปลาเนาะเนี่ยตัมมาดำไอของเมียเนาะมีสิพาทุกคนะเข้าปลาเนาะเข้าไปเบิงดอกมิวเนาะวันนี้นะก็มาใกล้เติบกันมาทั้งสายแดนเมืองข่าวดมที่เนาะจะเป็นป่าที่เกออลังการเนาะ จะเป็นปลาที่อยู่ห่างหมู่บ้านเขาเนาะเป็นสี่สิบห้าสิบกิโลเนาะจะเป็นจุดว่างมมีคนอาศัยอยูนะ่เนาะมมีหมูม่บ้านคนเนาะระหว่างสายแดนเมืองปักแบงกับเมืองเผ่านะทุกคนสิบเข้าไปเบิองเนาะอันนี้จะเป็นปลาอาทันเนาะทุกคนอันนี้ก็ออกมาจะเศร้าๆเนะานนะยางเนาะ ไปเจอทุกคนไปติดตามมันเอกันว่าเขาสิใดเจอยังเสียนยังโอเคทุกคนอากาศอากาศอยู่แถวนี้นะค่อนข้างจะพอดีเนะทุกคนคักขนาดมึงก็จะบ่ได้หนาวเนาะนะครัพอดีคักเนะอบอุ่นเนาะ ไอ้ของเมียวไปก่อนอยังไปก่อนไป,ปสิทเข้าป่าอน,นอันนี้จะเป็นปักแกบอกเลยว่าแก,กมีแต่ต้นไม้ย,ย,ย้อยสัตว์ป่าบ่อยวานะทางนี้อันนี้จะเป็นกระตูบที่ในผ่านเขาบักมาก ลอยยิงแถวนี้เนะาะเราข้าจะแปลงหวยบบนี้เกิดนอนเนะาะเกิดแต่งนนะยูครัวกินเนาะคนเท้าสีไปยังไกลเนาะไปไปทุกคนไปทางหน้าเรื่อยๆเนาเนะไปเบิง้งดอกงิ้วจะเป็นบุเป็นกับยังบนะ่หูเนาะสีไปเบิ้งนำกันบู่ัวมันนี่เอาสีได้ยเงบ่ได้ยังก็มีแต่ไปทางหนา้าเรื่อยๆทุกคน นั่งเรียบร้อยนะทุกคนพนน่ไปลุกนั่งกันนะว่าได้บ่ได้นกดำตัวนั้นแลังทุกคนยิงสาบัดดูว่าดึกๆบัดมันมาแจ้งก็ยิงก่อนวันดกึกไปดึกอัดต้องเยวะนะ แจงดีเด้อนะุกแล้วเด้อนะอเนดุกคนดอกเ h i ยวก็เป็นอยู่แต่ว่าตะเวนซองตาเนาะ เลื่อมตาเนาะยิงกับบุธทุกคนยิงจนจอด์สาวนัดเนาะทุกคนกับถึกได้สองสามบาทสี่บาทห้าบาทเนาะจากสิเป็นอะไรจิไปทางใดต่อทุกคนตาเป็นบางตายิงจังไดกับบึกน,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 นกกับมาอยู่ กระเตกระเล่นกันมาลายสมควรตัวยิงกับโูทึกทุกคนทุกคนยิงกับปถึกเนาะเลือมตากนะัตทาให้ตะเวนปีนไปฝั่งนั้นเนาะตะเวนตกดินอาจจะขึ้น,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 นไปกอยิงกระเล่นนะกระเตกระเล่นมาบ่างไรมียังลงซอกกินน้ำ สกปรกเาไปสกกินน้ำกินนหนแมวสีลงมาี่กินน้ำอยู่นี่ไปสีลงไปสกกระเล่นเนาะกระแตเนาะอันนี้ตกแล้วสีลงไปบนตกสองสามตัวแต่ว่ายันสกเว้นเนาะมันสูงก่น ลงไปเก็บหมดかあ、やっぱり kia mất nó chụp เดีย๋ยวนี้อากาศเดินทางตอนน่อเนาะเดี๋ยวไปสิไปลานาะสิไปตามห้วยนะไปบางเชือกก็จะมีกระหอกเนี่นยผมมีเ่าก็สิเมือง,งพูดนี่นนก็าเย็นๆเนาะปลาแกปลาดุง บรรยากาศเหมาะกันะ พอได้นาะทุกคนทข้ามันมีคนเนาะได้นะกอเาแกมแดงเนาะทุกคนพได้พได้ลุ้นต่อไปนาะไปลุ้นปว่าเนเเจ็